สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยในงวดของวันที่ 26 นะคะ เดือนตุลาคม 2000 นะคะ 568 วันนี้มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ แนวทางเดินไม่ดีน้องแอดต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆไม่มานะคะ เมื่อวานนี้ศูนย์ไม่เดินนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ ลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะ พี่ๆเนาะก่อนนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ก็ช่วงนี้เดินไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ของวันนี้เดี๋ยวมาตามเลยนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันเนาะเมื่อวานนี้หลุดไปแล้ววันนี้ขอให้มานะคะ วันนี้นะคะตัวเด่นของเราวันนี้ก็มาช้าเนาะก็ทันอยู่นะคะพี่ๆวันนี้ให้เด่นนะคะ เด่นที่ 2 เด่นที่ 2 กับ 8 วิ่งรูดที่ 2 ท่านใดชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีติด0อยู่นะคะพี่ๆเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่มาคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่น่าพลาดนะคะ0เนาะ26 27 28 29นะคะ ในตารางนะคะพี่ๆดูตารางควบคู่ไปด้วยนะคะ ท่านใดชอบ ตารางก็จะมี 2 มี 3 มี 8 แล้วก็มี 0 นะคะ แล้วก็มี 9 9 แล้วก็ 1 นะคะพี่ๆ ขออภัยนะคะ เปลี่ยนจาก 1 เป็น 5 นะคะ ตัวเน้นนะคะพี่ๆ ให้เด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ ตัวเน้นของเราน้องแอดเน้นที่ 2 3 2 0 2 5 2 8 แล้วก็ 21 นะคะพี่ๆ วันนี้เนาะถ้าใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆ วันนี้ขอให้มานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในชุดสรุปอีกทีนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ